สวัสดีจ้าพี่น้อง จ้าแม่พรรณีพามาชมตลาดจ้า มาซื้อกับข้าวกันเด้อจ้าหน้าโรงงานไฮเทคลาดใหญ่จ้า มีทุกมื้อจ้ามีทุกมื้อมาเด้อจ้ามาเด้อ
อะไรแม่
ขายผักจ้า แม่ค้าผักก็น่ารักจ้า
ขายผักจะผัก20 10 บาทมีจ้า
จ้า ผักเยอะแยะเลยจ้า
ไปอย่างนี้จ้า
จ้าเดี๋ยวเอาลาบปลาจ้าขอถ่ายรูปหน่อยจ้า กับข้าวกับน้ำจ้าพี่น้อง กับข้าวกับข้าวกับข้าว ข้าวจ้ากับข้าว ชมตลาดกันจ้าซื้อของกันจ้าแม่ค้าสวยๆน่ารัก
แม่นค่ะ ลูกค้าก็น่ารัก
จ้า มาเด้อจ้าพี่น้อง ซื้อผักเด้อผักน้องนิดกำใหญ่ๆถึกๆเด้อ
ผักกำใหญ่ๆกะถูกๆ
จ้าบักเขีย20ติล่ะ
10 บาทค่ะแม่
แน่ จ้า
เกลือกับ10 บาทหนึ่ง
พี่น้อง จ้า
10 บาท
มอเตอร์ไซค์คู่ชีพแม่พรรณีจ้า มาหอดบ้านแล้วจ้า ตอนนี้แม่พรรณีก็ได้หอม ได้ลาบปลาจ้า นี่ค่ะ กินแค่นี้ก็พอแล้วเนาะค่ะเนาะ กินแค่นี้ก็พอแล้วอยู่บ้านกับพ่อตา